อะไรไหมครับ
ครับอ่ะ
ครับผมก็ดีใจครับที่ได้มาในงานเปิดตัวแคมเปญดีๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าอุ๊ยถ้าถ้าไม่ได้มาเราจริงเราไม่รู้เลยนะว่าแบบว่าทาง
ใช
Shopee กับ Zense มีแคมเปญดีๆแบบนี้
่
แล้วก็จริงๆมันคุ้มมากในการแบบเสียสิบบาท แล้วจะแลกกับโชคที่จะได้มา แล้วก็จริงๆพอมารู้แก่นของมันจริงๆคืออยากให้คนไทยทุกคนอ่ะมาเชียร์สนุกไปด้วยกันกับมหกรรม SEAGAMES นี้ก็ผมรู้สึกว่าเป็นแคมเปญที่ดีมากๆเลยนะครับอยากให้ทุกคนมาร่วมกันเยอะๆครับผม
ใช่กันครับก็ ตื่นเต้นนะว่า คนที่จะเป็นเศรษฐีใหม่คนนั้นจะเป็นหนึ่งในเราสองคนหรือเปล่า
ก็อยากให้เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
อ่ะมาร์คโอมครับผลงานตอนนี้มีอะไรติดตามชมกันได้หนังบ้างครับอัปเดตหน่อยครับ
ผลงานตอนนี้ผมมีเอ่อซีรีส์ของปีนี้ที่ถ่ายจบไปแล้วนะครับมูเตเลิฟ
ครับ
ครับมีสกายกับพีมนะครับเล่นด้วยกันก็ติดตามน่าจะใกล้ใกล้เร็วๆนี้นะครับ ที่จะ on air นะครับ
character หรืออะไรเป็นประมาณไหนอะไรยังไง
character ก็เป็นเอ่อเป็นเหมือน เอ่อ content creator ที่ชอบแบบว่าถ่ายนู่นถ่ายนี่แล้วก็เอ่อชอบไปแฉนู่นแฉนี่อะไรเงี้ยก็เป็น character ใหม่ๆ แล้วก็น่าจะมีอะไรให้เล่นแล้วก็มีให้มีอะไรให้แฟนคลับน่าจะเอ่อเซอร์ไพรส์เยอะพอสมควรครับ
ครับ
สำหรับโอมเองก็ซีรีส์ Dare You Today นะครับเล่นกับพี่จุงแล้วก็พี่ดังนะฮะโอมเองเล่นเป็นน้องชายน้องชายพี่จุงซึ่ง เนื้อเรื่องมันเป็นเกี่ยวกับแบบมันก็คือกึ่ง horror หน่อยๆกึ่งสืบสวนสอบสวนอะไรอย่างเงี้ยโอมรู้สึกว่าตั้งแต่ถ่ายมารู้สึกว่าเนื้อเรื่องเนี่ยสนุกมากแล้วก็เข้มข้นมากๆมันมีโอมได้เล่นเองทั้งแบบฉากที่เสียน้ำตา
อืม
ฉาก เหมือนจะโดนแบบฆาตกรรมอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากโอมฉากเนี้ยใครแบบ
เออเออ
ใครชอบลุ้นนะสนุกแน่นอนเรื่องเนี้ย
ก็ฝากติดตามชมกันเนาะ
ครับผมฝากติดตามด้วยครับของ
ครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
ทั้งโอมและของพี่มาร์ค
ขอบคุณครับ
อ่ะแป๊บนึงพี่ถามก่อนแป๊บนึงเป็นไงบ้างกับกิจกรรมตอนเช้าของค่ายเรา
ครับ
ที่ต้องออกไปวิ่งกันทุกวันมันเป็นไฟต์บังคับหรือว่ามันเป็น
อ๋อ
อ๋อดับเบิลยูซี Running Club
เทรนหรือว่ามัน
ไปไปวิ่งเองครับผมว่ามันเป็นเอ่อกิจกรรมที่ดีไงให้ทุกคนแบบว่าได้รักษาสุขภาพแล้วก็ดูแลตัวเองไปด้วยอะไรเงี้ยใช้เวลาตอนเช้าครับผม
จริงๆมาร์คเป็นสายปั่น
อมเป็นสาย
โอม
โอโอมเป็นสายปั่นมาร์คเป็นสายวิ่งไหม
ปั่นปั่นจักรยาน ใช่ครับ
เป็นไงบ้างใครมันคนเริ่มพี่อาร์ม
พี่อาร์มเป็นคนเริ่มป๊าป๊าเป็นคนชวนทุกคนแหละว่าเอ้ยถ้าใครว่างก็มาจอยได้เป็นแบบกรุ๊ปเล็กๆก็ต้อนรับทุกคนที่จะเข้ามาเลยในทั้งในค่ายหรือเพื่อนๆแต่ละคนเองก็มาได้หมดเลยครับ
แต่หลังๆมาเริ่มไม่เล็กแล้วครับมากสุดอะสิบแปดคนนะ
เออจริงๆใหญ่
เออ
ใช่
มาก
วิ่งกันมินิมาราธอนอะ
แต่บางวันก็เหลือสองคนก็มีอะ
ใครบ้างวันที่เหลือ
ผมกับพี่อาร์มวิ่งเลียบคลองแสนแสบ
เอาทำไมคนอื่นเขาไปไหนกันหมดนะ
ก็มี ก็แล้วแต่คนว่างไงแบบบางคนมีงานเอ้ยวันนี้งานเช้าหรือว่าวันนี้ต้องออกกล้องอะไรเขาก็จะไม่ได้มาแต่ละ
อ่ะแล้วใครเป็นขาประจำ
พี่อาร์มนี่แหละค่ะประจำเลย
เขาเป็น head ก็ต้องมีขาประจำ
เขาเป็น head เลย
คนอื่นไงที่แบบว่าแวะเวียนมา
พี่บุ๊กที่ผมเห็นบ่อยพี่บุ๊ก
พี่บุ๊กไม่เห็นแล้วหลังๆตั้ง
เหรอ
อ้าว
ตั้งแต่
อาสกายอ่ะ
น่าจะเขาน่าจะฟื้นตัวอยู่ว่าไม่สบายเข้าโรงพยาบาลไปใช่ไหมแล้วเขาน่าจะค่อยๆฟื้นตัวอยู่
อืม
แล้วก็น่าจะเจอใครบ่อยอ่ะ
พี่เต
พี่เตก็มาปะปาย
ไม่บ่อยพี่สกายยังไม่บ่อยเลย
สกายก็ปะปาย ปะปายหมดโค้ชไม่เคยมา
ผมไม่เคยเห็นเลยครับเพราะว่า
โอ้ไม่มาเลย
คนงานเขาแน่นงานเขาแน่น
คนนั้น งานยุ่ง งานยุ่ง
ถ้าเห็นผมแล้ว
งานยุ่งงานยุ่งกับไม่ตื่นคืออะไร
โอมว่างานยุ่ง
งานยุ่งงานมันเหนื่อยไงเราต้องพักผ่อน
เพราะเป็นคนขยันไม่มีทางไม่
ใช่
น้องดีเนาะ
ตื่นครับ
พอไปวิ่งอย่างนี้มันเป็นยังไงบ้างมันมันต้องมีจุดโฟกัสยังไงหรือว่ามันวิ่งเพื่อสุขภาพหรือวิ่งเพื่อที่จะ
ของมาร์กเองอ่ะมาร์คตื่นไปวิ่งเพราะว่ามาร์คเป็นคนนอนไม่ค่อยดีช่วงหลังๆแล้วก็รู้สึกว่าอยากอยากปรับเปลี่ยนเวลานอนแต่ก็ไม่รู้สึกจะตื่นเช้ามาแล้วจะทำอะไรก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าตื่นเช้ามาแล้วออกไปวิ่งก็โอเคแหละมั้งก็รู้สึกว่าได้ใช้ชีวิตอ่ะบางทีแต่บางวันก็ตื่นเช้าต่อให้ป๊าป๊าไม่อยู่อย่างเงี้ยผมก็ตื่นเช้าแล้วก็ผมก็ตื่นมาทำความสะอาดห้องซักผ้าอะไรอย่างเงี้ยก็
เมื่อเช้าเขาตื่นไปยกเวทมา
เออใช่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 
มาเป็นคนตื่นเช้าขนาดนั้นเลยเหรอ
เพิ่งมาหลังๆเนี่ยครับเพราะว่ารู้สึกว่าเออพอตั้งแต่เลิกเป็นนักกีฬาเนี่ยผมก็ไม่ได้ออกกำลังกายเลยเพราะว่าเราออกมาเยอะเกินเรารู้สึกเบื่อแล้วก็
อ่า
รู้สึกว่าร่างกายมันก็ไม่ fresh เหมือนตอนเป็นนักกีฬาแล้วอะเราก็ต้องพยายามกลับมา maintain เหมือนเดิมเพราะว่าเราต้องยังทำงานแล้วใช้ energy อยู่
จะรับจะล่ำสู้โฟร์เหรอ
ก็ต้องรอดูต่อไป
อ่ะเห็นเป็นยังไงเมื่อวาน
อะไรนะ
เห็นเห็นเมื่อวานร่างเขาเป็นยังไงบนเวที
โอ้ย เขาต้องใช้ไงเพราะว่าซีรีส์เขาต้องถ่ายแล้วบอกเลิกเขาเปิดกล้องไปแล้วไงที่เป็นคุณชายเจ้าชายอ่ะเขาก็บอกว่าต้องใช้ร่างกายเยอะ
แต่เขาบอกเขาอ้วนขึ้น
อ้วนอะไรโหซิกแพคเป็นก้อนขนาดนั้น
ใช้คำว่าเป็นก้อน
ไม่อ้วน เป็นก้อน
เออ
เป็นแพ็คแล้วกันเป็นเขาเรียกเป็นก้อนเออเป็นก้อนแหละใช่
อ่า ทำไมเราดูตามใจน้องเนอะ
โพสเหรอก็รักมันก็ผมเห็นมันมาตั้งแต่แบบ เออแบบเด็กอะ เด็กมากๆคือเหมือนจบมัธยมปลายด้วยมันอะไรมันจะเห็นมันเด็กแล้วทุกวันมันโตขึ้นเยอะมากก็เก่งขึ้นเยอะมากอืม
เออ เออน้องแกล้งอะไรเราก็เลยไม่ว่าอะไรน้อง
ก็ยอมเพราะว่าเคยโดนมันงอนเมื่อก่อนไง
อ่ะมันงอนยังไงเวลา
ตอนที่มันเด็กๆมันชอบงอนมันไม่ค่อยคุยแล้วก็แต่มันจะเป็นงอนแบบไม่เอามันยุ่งมันยุ่งเอาอะไรอย่างเงี้ยแบบน่ารักเราก็รู้สึกว่าไม่อยากให้มันทำให้มันงอน
โดนแก้ในงานวันเกิดล่าสุดก็ก็ไม่ไม่โกรธ
ไม่โกรธเล่น
เลิก
มันแกล้งผมอย่างนี้อยู่แล้วมันมันมัน
มันมันแกล้งอย่างนี้เลยเหรอ
ก็ใช่
ตอนที่เราถือเค้กกันนะ
ใช่
แล้วมันก็แกล้งอย่างนั้นนะ
ปกติอยู่แล้ว
เออ
แล้วแล้วมันก็น่าจะรู้แหละว่าพอเป็นผมเนี่ย
จะไม่โกรธ
ไม่โกรธด้วยแล้วแฟนคลับก็ไม่น่าอะไรด้วยเพราะเออเป็นมาร์คภาคินน่ะเขาจะอะไรกับผมอ่ะเขาไม่น่าอะไรกับผมหรอก
ทำไมทำไมทำไมมันตอนนั้นมันรู้สึกไงตอนที่เขาฝากมา
ก็ตกใจแต่หมายถึงว่ามันก็เล่นกันข้างหลังปกติอยู่แล้วแต่พอมาทำหน้างานก็เออตกใจแต่ก็ไม่ได้โกรธเคืองอะไรเพราะว่า เออผม ไม่ค่อยอายอะไรเท่าไหร่ด้วยแหละ
ก็คือคำขับไม่ได้
ขำๆขำๆได้แฟนคลับก็ขำๆอยู่แล้วเพราะเป็นผมอะ
อ่าสุดท้ายแล้วจาว่าเขาฝากมาเขาอยากดีเบตกับเรา
จาว่า
จาว่า จาวา
แพรวา
จาว่า
จาว่า คือใคร
เซิร์ฟ
อ๋อจะเซิร์ฟจาว่า
เออเขาบอกเขาอยากดีเบตกับเราเขาเห็นว่าเก่งเหมือนกัน
ว่า หรอจาว่าเนี่ยนะ ไม่รู้เลยเจอไม่ค่อยคุยกับผมปะ เวลาตอนเจอจาว่าไม่ค่อยกล้าคุยปะ
จาว่าเขากัดเขา ปากเก่ง
ตอนละตอน
อุ้ย
รับหลัง
รับหลัง
อ๋อแต่
ต่อหน้าเขาก็ทำได้นะเขาบอกว่าเออเขาบอกไฟได้เขาบอกว่า
เขาเป็นน้องรักของโอม
จริงเหรอ อ๋อมีหน้าโอมถึงปกป้องเหรอ
อยู่ไม่อยู่ในกองอะพี่ม้าบอกว่า มึงคายตะขาบให้จาว่าเหรอ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนพี่พี่โอมภวัตก็จะมีพร้อม
เออ
โอมถีก็จะมีจาว่า
เออ
เออ
ที่เหมือนกันมากๆอยู่ในกอง
ใช่เหมือนเป็นแบบเด็กแบบเด็กปั้นเด็กปั้น
อ๋อเด็กในสังกัดเหรอ
เด็กปั้นเหมือนจริงคล้ายๆโอมเลยอืม
เออทำไมอะโอมโอมเป็นคนยังไง
ปากคอเลาะร้าย
เออ
เป็นแต่ว่าจริงๆไม่ได้ขนาดนั้นแต่ก็ก็นิดนึง
แล้วโอมคิดว่าสิทธิ์เรามาเจอกับมาร์คไหวไหม
อะไรนะครับ
สิทธิ์ของเราอ่ะมาเจอกับมาร์ค
โอมขอฝึกหัดอีกหน่อย อันนี้ โอมรู้สึกว่าจาว่ายังมีความ พูดไปเรื่อยไปหน่อยแต่ยังไม่เจ็บมาก นะโอมให้น้องฝึกเรียบเรียงใจความแล้วยิงไปทีเดียวมันจะเจ็บดีกว่า
ไม่ใช่ เจอกันแน่
เจอแน่ครับผม
โอเคครับ insert ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ